สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่เมืองไวเดตนะครับทางเหนือของภาคสกาย กองกำลังทหารมินอลายเข้ามาในพื้นที่ประมาณ100 นายนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนรู้ว่ากองกำลังทหารมินอลายกลุ่มนี้เดินเท้าเข้ามาเพื่อจะเข้ามาในหมู่บ้านนะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชน ไปสกัดกั้นทหารมินอลายที่กำลังจะเข้ามาถึงในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนมารวมตัวกันมีเกือบ60กันนายเพื่อจะไปซุ่มโจมตีทหารมินอลายที่จะเดินเท้าเข้ามาในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับทำให้กองกำลังทหารมินอลายบาดเจ็บล้มตายไปหลายนายนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนเสียชีวิตไป3นายบาดเจ็บอีก4นายด้วยกันที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ2ชั่วโมงด้วยกัน หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนสู้กับทหารมินอลายไม่ได้นะครับน้องๆเยาวชนต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ ทหารมินอลายรู้ว่ากลุ่มปกป้องประชาชนถอยออกไปจากพื้นที่แล้วกองกำลังทหารมินอลายเดินหน้าเข้ามาในหมู่บ้านต่างๆนะครับเข้ามาจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้าน หรือเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนไหม้เกือบเก้าหลังด้วยกันตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต้องหลบหนีไปยังที่ปลอดภัยนะครับแต่กองกำลังทหารมินอลายยังเข้าไปค้นทรัพย์สินพี่น้องประชาชนที่หนีออกไปจากหมู่บ้านนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านไปหลบกันอยู่ในวัดในวานะครับเพื่อป้องกันทหารมินอลายจะจับกุมนะครับตอนนี้มีหลายพันคนด้วยกันที่กำลังหลบหนีทหารมินอลายเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่เมืองไวเลตนะครับตอนนี้หลายหมู่บ้านด้วยกันลุกเป็นไฟนะครับกองกำลังทหารมินอลายคิดว่าพี่น้องชาวบ้านช่วยเหลือกลุ่มปกป้องประชาชนก็เลยเอาไฟจุดเผาไหม้ไปเก้าหลังด้วยกันครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองไวเลตนะครับ หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนต้องมาวางแผนกันใหม่นะครับเพื่อจะขับไล่ทหารมินอลายกลุ่มนี้ให้ออกไปจากหมู่บ้านนะครับหลังจากที่เอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนอยู่ตามป่าตามเขาถ่ายภาพไว้นะครับว่ากองกำลังทหารมินอลายกำลังทำร้ายพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนมาวางแผนกันเพื่อจะใช้โดรนเข้าโจมตีทหารมินอลายกลุ่มนี้นะครับ ทหารมินอลายอาจจะรู้ทันกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ทหารมินอลายแยกย้ายกันเกิดขึ้นไม่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับแยกอยู่ทีละคนสองคนถ้าอยู่รวมกลุ่มกันกลุ่มปกป้องประชาชนอาจจะใช้โดรนโยนระเบิดลงใส่แต่ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนยังไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่เมืองไวเลสนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินอลายเข้ามากันจำนวนมากนะครับถ้ากลุ่มปกป้องประชาชนจะเข้าไปโจมตีอาจจะสู้กับทหารมินอลายไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชน กำลังวางแผนกันเพื่อจะเข้าโจมตีทหารมินอลายกลุ่มนี้ทาง100นายเข้ามาในพื้นที่เมืองไวเลสหรือทางเหนือของภาคสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือใกล้ๆกับเมืองโฮมลินนะครับมีทหาร SNA หรือทหารไทยแดงคุ้มกันอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับแต่ก็มีกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่หลายกลุ่มด้วยกัน เมื่อวานนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นไปบุกโจมตีฐานทัพมินองลายที่มาตั้งอยู่ตามเนินดอยประมาณ2ฐานด้วยกัน กลุ่มน้องๆเยาวชนบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดกองกำลังทหารมินองลายที่อยู่ในฐาน ก็มีกันเกือบ40กว่านายใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชน ใช้ปืนเล็กปืนน้อยหรือใช้โดรนเข้าโจมตีนะครับทำให้กองกำลังทหารมินองลาย ที่อยู่ในฐานบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่า10นายนะครับแล้วบาดเจ็บสาหัสอีก3นายด้วยกัน กลุ่มปกป้องประชาชนรู้ว่ากองกำลังทหารมินองลายหนีออกไปจากฐานนะครับแล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองลายนอนเสียชีวิตกันอยู่จำนวนมากนะครับแล้วส่วนที่บาดเจ็บหนีออกไปไม่ได้กลุ่มน้องๆเยาวชนจับกุมไว้อยู่3นายด้วยกัน ทหารมินองลายทิ้งอาวุธปืนระเบิดหรือลูกกระสุนอะไรจำนวนมากนะครับที่อยู่ในฐานกองกำลังทหารมินองลายอาจจะไม่ทันเอาอาวุธไปด้วยนะครับแล้วทิ้งอาวุธปืนไว้ในฐานจำนวนมากกลุ่มน้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนหรือลูกกระสุนปืนใหญ่ทหารมินองลายไว้ได้จำนวนมากนะครับในช่วงเวลาทุ่มกว่าๆของเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นทหารมินองลายรู้ว่าฐานถูกยึดนะครับแต่ก็เป็นตอนกลางคืนไม่กล้าเข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองนะครับเช้าของวันนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาบินไปบินมาอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ก็ไม่กล้ายิงจรดลงไปในพื้นที่นะครับกลัวถูกใส่พวกเดียวกันขึ้นนะครับกองกำลังทหารมินองลายบางคนก็ได้รับบาดเจ็บหนีไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนจับกลุ่มทหารมินองลายไว้ประมาณ3นายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในฐาน ตอนนี้ให้รักษาอยู่ในพื้นที่นะครับแต่กองกำลังทหารมิลายเช้าของวันนี้ใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปบินมาอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองโฮมาลินนะครับพี่น้องชาวบ้านแตกตื่นกันเกิดขึ้นกลัวกองกำลังทหารมิลายยิงตลอดลงใส่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับตอนนี้ในพื้นที่เมืองโฮมาลินกองกำลังทหารมิลายเสียฐานไปอีก2ฐานด้วยกันแล้วเสียอาวุธไปจำนวนมากนะครับพี่น้อง
ဟော လေး ရ အော်ပြပြီ
ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
လေးကကောမျိုးပေါ်။